สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ก็พามาดูต้นหน่อไม้น้ำนะคะ ที่เราปลูกไว้ในภาชนะนะคะ ตามบ้านเรือนสำหรับท่านที่มีพื้นที่น้อยหรือว่าไม่มีพื้นที่แปลงนาให้ปลูกเหมือนที่ไร่เรานะคะ สามารถปลูกในอ่างบัวนะคะ หรือว่าในถังกะละมังนะคะ ถังสีหรืออะไรก็ได้นะคะ ภาชนะที่สามารถใส่น้ำได้ บางคนปลูกในลังโฟมก็มีนะคะ ก็วิธีการปลูกก็เคยบอกไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ในคลิปอื่นๆนะคะ แต่ก็เนี่ยค่ะทุกคนสามารถใช้ดินนะคะกับน้ำผสมกัน แล้วก็นำต้นไปปักได้เลยนะคะ 1 เดือนผ่านไปนะคะ ต้นเขาก็จะเริ่มตั้งตัวได้ แล้วก็แตกหน่อใหม่นะคะ เพื่อสร้างลำต้นใหม่ขึ้นมาค่ะ นี่คือหน่อไม้น้ำนะคะ เป็นพืชที่มีคุณประโยชน์สูง แล้วก็ปลูกง่ายมากๆเลยนะคะ ส่วนที่เราจะนำไปรับประทานก็คือส่วนลำต้นนะคะ ลำต้นที่สะสมอาหาร ซึ่งตอนนี้เขายังไม่ขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เขาจะป่องๆนะคะ ค่อยนำไปรับประทานได้ แต่ตอนนี้คือเป็นลำต้นที่ใช้เลี้ยงต้นอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของต้นหน่อไม้น้ำนะคะ สามารถนำไปทำเมนูได้หลากหลายนะคะ จะทานสดๆเลยก็ได้นะคะ ทานกับน้ำพริกกับส้มตำเป็นผักแหนมนะคะ ได้ หรือว่าเพื่อนๆจะนำไปผัดนะคะ กับโปรตีนนะคะ จะเป็นกุ้งเป็นหมูเป็นอะไรก็ได้นะคะ เป็นไก่ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ แกงเหมือนหน่อไม้ธรรมดาก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกันนะคะ รสชาติก็กรุบกรอบนะคะ หอมหวานกลิ่นเหมือนคล้ายๆต้นข้าวนะคะ ประโยชน์ของหน่อไม้น้ำนะคะ ลำต้นของหน่อไม้น้ำเนี่ยนิยมนำมารับประทานสดหรือว่าประกอบอาหารเนื่องจากต้นมีลักษณะอวบใหญ่คล้ายหัวตะไคร้นะคะ หัวที่เขาพร้อมทานนะคะ จะอวบใหญ่ มีหัวสีขาวนะคะ บางพันธุ์ก็มีสีเขียวนะคะ มีความหอมหวานแล้วก็กรอบนะคะ หัวก็กลิ่นจะคล้ายๆต้นข้าวหรือแห้วจีนประมาณนั้นนะคะ ใช้จิ้มน้ำพริกหรือว่าผัดแกงเมนูต่างๆนะคะ อร่อยมากๆเลย แล้วก็นะคะ หน่อไม้น้ำเนี่ยนำมาดองก็ได้นะคะ ทุกคนดองในน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็รับประทานได้เลย ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ เขาจะนำหัวหรือว่าโคนต้นที่แก่ที่มีสีดำๆนะคะ หัวที่แก่แล้วข้างในจะมีจุดสีดำๆนะคะ เป็นสปอร์ของเขานะคะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ เขามักจะนำไอ้สีดำๆเนี่ยมาเขียนตานะคะ เขียนขอบตาหรือว่าทำยาย้อมผมประมาณนี้นะคะ ลำต้นหรือว่าหัวของหน่อไม้น้ำเนี่ย นอกจากเป็นอาหารของคนแล้วก็ยังเป็นอาหารของสัตว์ได้ด้วยนะคะ ส่วนใบเพราะว่าเราไม่รับประทานใบเวลาที่เราตัดมารับประทานเราก็จะใช้แต่หัวนะคะ ส่วนที่เหลือก็ใช้เป็นอาหารของสัตว์กินพืชได้นะคะ พวกวัวควายได้นะคะ แล้วก็ต้นของเขาเนี่ยปลูกที่ไหนก็จะช่วยบำบัดน้ำเสียได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งพักพิงนะคะ และพักอาศัยของสัตว์น้ำได้ด้วยนะคะ เรื่องของสรรพคุณค่ะ มีสรรพคุณช่วยป้องกันมะเร็งในระบบทางเดินอาหารนะคะ อันนี้เพื่อนๆสามารถหาข้อมูลนะคะ ได้นะ มีหลายๆสถานศึกษาหลายๆมหาวิทยาลัยนะคะ ได้ทำการวิจัยนะคะ ว่าช่วยเรื่องของมะเร็งลำไส้นะคะ รักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ป้องกันเบาหวานนะคะ ช่วยเกี่ยวกับระบบหัวใจและหลอดเลือด แล้วก็กระเพาะอาหารได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ปลูกง่ายขยายไวนะคะ ใช้พื้นที่ในการปลูกน้อย สามารถปลูกเป็นพืชประดับไว้ที่หน้าบ้านหรือว่าในสวนหย่อมของเราก็ได้นะคะ นี่ค่ะ มีประโยชน์มากเลย ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจต้นพันธุ์ก็ทักเรามาได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ